สวัสดีจ้ามื้อนี้พิธีกรสิเฮ็ดหยังกินเนาะ
ต้มปลาดุกน้ำปลาร้าครับ นี่
เดี๋ยวน้องก็สิทะแยงให้เบิ่งเด้อจ้าเฮ็ดหยังแหน่นี่จ้านี่มื้อนี้ก็ง่ายๆอีกเนาะจ้าเนาะวัตถุดิบบ่หลายจ้ามีปลาดุกมื้อนี้ต้มหยังก็พี่
ปลาดุกน้ำปลาร้า
ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหรือต้มน้ำปลาแดกเขาเนี่ยเนาะภาษาอีสานจ้ะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหรือปลาดุกต้มน้ำปลาแดกเนี่ยเนาะจ้าเนาะเครื่องกับตะไคร้ใบมะกรูดข่าหอมแดงแล้วก็พริกที่จริงมันใส่พวกพริกหยวกพริกอะไรพริกขาวๆนะพี่เนาะ
หยวกขาว
พริกหยวกขาวนะจะอร่อยจ้ะแต่พี่นิกรแกลืมนะไปตลาดก็จะขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าเพราะว่ามันเป็นปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มีรสดีจ้ะก็เดี๋ยวก็รอน้ำเดือดแล้วก็จะมาลงมือทำกันเนาะจ้ะเนาะนี่กับข้าวง่ายๆสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะจะว่ากันเด้อจ้ะอยากกินหยังก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกับข้าวแบบใดก็ทายแบบนั้นเนาะจ้ะเนาะจะว่ากันเด้อจ้ะมาลงมือเฮ็ดกันจ้ะจ้ะเนาะเอาเครื่องมาลงเลยจ้ะน้ำปลาร้าลงเลย
น้ำเดือด
เดือดแล้วเนี่ยปุ๊บปั๊บมันเดือดแล้วนะล้างถ้วยไปด้วยนะเสียดายนี่จ้ะคนหน่อยค่ะคนปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหรือปลาดุกต้มน้ำปลาแดกเด้อจ้ะนี่
เดือดแล้ว เดือดจังหน่อยก่อนเดี๋ยวปลาลง
ถ้าต้องให้เดือดจัดๆนิดนึงค่อยเอาปลาลงนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะที่จริงใส่พริกทอดด้วยก็ได้เด้อจ้ะเด้อพริกทอดพริกป่นแต่พี่นิกรก็จะใส่ตอนมันสุกแล้วเวลากินโรยด้วยพริกป่นนะจ๊ะเนาะก็สไตล์ใครสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะจะว่ากันเนาะบางคนเขาก็จะใส่พริกทอดขยำขยำลงไปมันก็หอมบังเอิญวันนี้หรือจะใส่ด้วยพี่มีอยู่นะ
แล้วแต่
นี่คือพริกทอดเนาะจ้ะเนาะไม่พอก็แล้วแต่จะตามด้วยพริกป่นก็ได้จ้ะพี่เอาปลามาลงเพราะว่ามันเดือดแล้วใช้ที่คีบก็ได้นะพี่ลงที่คีบคีบลงจะได้ไม่ไปแตะต้องมันจะได้ไม่คาวนะจ๊ะเนาะ เพราะเราทำกับข้าวบ้านๆเด้อจ้ะก็อย่าว่ากันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะเพราะว่า ต้องขอโทษขออภัยเราไม่ได้สอนทำกับข้าวเนาะจ้ะคือเราทำอันไหนเราทำอันไหนกินแล้วก็ถ่ายอันนั้นแหละจ้ะง่ายๆสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะจะว่ากันจ้ะ ที่จริงดูแล้วก็จะไปพลิกแพลงทำก็ได้นะคะ ดูบ้านน้องนะจ๊ะเสร็จแล้วก็อยากไปพลิกแพลงเป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้ค่ะง่ายๆนะจ๊ะอย่าเพิ่งคนมันจะคาว หน้าตาปลาดุกต้มน้ำปลาแดกน้องก็เป็นจังซี่เด้อหรือต้มน้ำปลาร้าจ้ะนี่ น่ากินไหมคะถ้าใครดูแล้วก็ไปพลิกแพลงทำเป็นสไตล์ของตัวเองก็ได้เด้อจ้ะ จะใส่พริกหยวกลงไปก็ได้จะน่ากินจ้ะ น้องไม่มีน้องก็ใส่พริกแดงจินดาลงแทนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้มาดูตอนมันสุกกันจ้ะโอ้ยลมพัดแก๊สเนาะ <laughs> เสียงลมพัดแก๊สเด้อจ้ะนี่บุบบับบุบบับอยู่นี่ กับข้าวบ้านๆสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะฝีมือพี่นิกรทำเด้อจ้ะเนี่ยพี่นิกรก็อยากกินจ้ะ นี่จ้ะ ที่จริงใส่หอมแดงเยอะๆก็อร่อยนะจ้ะเนาะจ้ะเนาะ หอมแดงเยอะๆใส่พริกหยวกลงไปโอ้สุดยอดเลยจ้ะ ปลาร้าต้มปลาดุกต้มน้ำปลาร้าจ้ะ จ้ะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าหรือต้มน้ำปลาแดกน้องก็สุกแล้วเด้อจ้ะ กะเบิ่งแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเนี่ยเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ FC ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณหลายๆจ้า ก็ มีหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าน้องกับพี่นิกรก็สิตามไปให้กำลังใจอยู่จ้าบางบ้านน่ะสิเห็นแต่พี่นิกรเด้อจ้าเฮาแยกกันไปให้กำลังใจเพื่อนๆเนาะจ้า พ้อกันคลิปต่อๆไปเนาะจ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟเลยจ้า มากินกับพี่นิกรเด้อจ้า ถ้วยมันหนักบ่นิกรเนี่ยถือเอียงเลย <laughs> เอาหัวขึ้นมาเอาน้ำมาใส่